สวัสดีนะครับ อีกหนึ่งตอนเกี่ยวกับเรื่องของระบบเบรกกันบ้างนะครับ วันนี้เป็นตัวอย่างของ Toyota Vios นะฮะ ก็คันนี้เป็นประมาณปี 2007 นะครับ โดยประมาณแต่จริงๆแล้วหลักการของเบรกเนี่ยก็จะคล้ายๆกันหมดนะครับ ระบบเบรกที่เราเห็นเนี่ยปกติเนี่ยต้องบอกว่าในรถยุคสมัยก่อนเนี่ยจะเป็นดรัมเบรกแบบนี้ หรือว่าดรัมเบรกแล้วแต่จะเรียกนะครับ ก็ถ้าเอาแบบเป็นทางการจริงๆเขาสะกดก็คือ DRUM drum นะฮะ drum ที่มาจากคำว่า เป็นถังเป็นตัวครอบอะไรประมาณนี้นะครับ ก็คนไทยก็เลยเรียกดัมเบรกดัมเบรกก็แล้วแต่จะเรียกแล้วกันเอาเป็นว่ามันเหมือนกัน หรือว่าจะเรียกก้ามเบรกก็ได้นะครับคันนี้สวัสดีครับพี่เริงชัย ก็คันนี้เป็นตัวอย่างแล้วกันลูกค้าเนี่ย เพิ่งจะมา service ไปสักระยะหนึ่งแหละ แต่ว่าไม่ได้เช็คของเรื่องระบบเบรก แล้วก็คือทำในส่วนของ หน้ารถไปเปลี่ยนสายพงสายพานไปนะครับ แล้วก็ไปวิ่งใช้งานต่างจังหวัดปรากฏว่า เจอว่าเหยียบเบรกแล้วมีเสียงดังคลืดคลืดนะครับ ก็สาเหตุที่เกิดเนี่ยไม่มีอะไรครับผ้าเบรกเนี่ยมันสึกไม่เท่ากันนะฮะอยากให้ดูนะครับทำไมเขาเรียกก้ามเบรกนะฮะ จะเห็นว่าตรงนี้เป็นทรงโค้งนะครับ เวลาเขาอยู่ในรถเนี่ยเขาจะวาง ประมาณนี้ เห็นไหมครับ มันจะเป็นเหมือนวงเล็บ แล้วเวลาเราเหยียบเบรกเนี่ยเบรกมันจะถ่างออกนะครับ อย่างนี้เบรก พอปล่อยเบรกมันก็เข้า เหยียบเบรกก็ออก ปล่อยเบรกก็เข้า ดึงเบรกมือก็ออกแบบนี้เลยนะครับ ออกพร้อมกันสองข้างนะฮะ โดยการทำงานของลูกสูบตัวนี้นะครับ นะฮะตัวนี้เป็นตัวสั่งนะครับ เห็นไหมครับว่าเขาจะมีสองฝั่งมันจะขยายปุ๊บหบ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นวงเล็บที่อ้าหุบๆอย่างเงี้ย นะฮะแล้วก็สายตัวนี้เป็นเบรกมือสลิง ก็จะต่อมาจากคันเบรกในรถนะครับ ตัวนี้ก็มีผลเหมือนกันทีนี้ปัญหาของคันนี้ทำไมเกิดเสียง ดูพร้อมกัน ตอนนี้น้องเขาถอดมาแล้ว สังเกตว่าตรงนี้บางมาก เห็นไหม ตัวนี้หนาเลย อันนี้เกิดจากอะไร ถ้าเบรกกินไม่เท่ากันครับ แล้วมันบางมาก ตัวเหล็กเนี่ยมันไปสีโดนกับตัวกะละมังนี่ขอบนี่ เนี่ยหน้าสัมผัสเบรก เวลาวางเนี่ยเบรกเข้าไปอยู่ในนี้เห็นไหม เบรกเนี่ยนะครับนี่ทำงานอย่างนี้นะ แล้วก็ การตั้งระยะเบรกมือเนี่ยควรจะสังเกตนะครับ ใครที่ใช้เบรกมือธรรมดา สังเกตง่าย ๆ ว่าเวลาดึงเนี่ยมันจะดังเป็นแก๊กแก๊กแก๊กในรถที่เราดึงกัน ระยะเบรกที่เหมาะสมจากสถิติทั่วไปก่อนนะ จะอยู่ที่ประมาณ 3-4 แก๊ก เราดึงเนี่ยเรานับแก๊กเลย แก๊ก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 เนี่ย3กับ4เนี่ยใช้ได้ ถ้าเริ่มขึ้น 5 6เนี่ย แปลว่าเบรกห่างไปนิดนึง แล้วก็ถ้ายิ่งคุณใช้มานานแบบ เกิน 20,000 โลอย่างเงี้ย ควรจะถอดมา service service คืออะไร เปิดกระมังครอบตัวนี้ เคลียร์ผ้าเบรกฝุ่นเบรกที่มันอยู่เพราะมันเป็นที่ปิดเห็นไหมครับ เคลียร์ออกแล้วก็ปรับตั้งตัวระยะเบรกให้ช่างเขาทำนะให้ช่างเขาทำ นะครับตั้งเนี่ยก็อาศัยความชำนาญนิดนึงนะครับการตั้งระยะดรัมเบรกที่ดีเนี่ย จะทำให้เบรกทำงานได้ดีและเต็มประสิทธิภาพเบรกมือทำงานดีหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยดิสเบรกเนี่ยมันดีกว่ามันเบรกจับดีกว่าไม่เสมอไปผมพูดอย่างนี้แล้วกันจริงๆแล้วหน้าผิวสัมผัสของตัวดรัมเบรกเนี่ยมากกว่าตัวดิสเบรกแต่ข้อด้อยของตัวดรัมเบรกมีอยู่หนึ่งข้อก็คือ ด้วยความที่มันเป็นทรงปิดแบบนี้เป็นฝาครอบแบบนี้การระบายความร้อนมันจะ ด้อยประสิทธิภาพกว่าตัวดิสเบรกเยอะ นะครับนะฮะแต่ถ้าเวลาที่เขาไม่ร้อนเบรกไม่ fade เนี่ยเบรกได้ดีเหมือนกันทำไมรถแข่งไม่ใช้เพราะว่ารถแข่งเนี่ยมีการเบรกอย่างต่อเนื่องแป๊บเดียวก็ใช้เบรกแป๊บเดียวใช้เบรก ในหนึ่งรอบเนี่ยอย่างพีระเนี่ยเขาวิ่งกันเนี่ยไม่เกิน2นาทีถูกไหมครับมีโค้งอยู่ประมาณผมก็ไม่แม่นนะ1 2 3 4 5 6อาจตีสักประมาณ10ครั้งในการเหยียบเบรก10ครั้งกับ2นาทีคุณคิดเอาแล้วกันว่าคุณเหยียบเบรก ตก1นาที5ครั้งนะครับแปลว่าอะไรทุกๆไม่เกิน10วินาทีหรือ12วินาทีโดยประมาณจะมีการแตะเบรก1ครั้งแตะเบรก1ครั้งยังไม่รวมการแตะเบรกหนักๆเพราะนั้นความร้อนสะสมจะสูงนั่นคือที่มาว่าทำไมเขาถึงเปลี่ยนไปใช้ระบบดิสเบรกนะครับทีนี้ดรัมเบรกเนี่ยดูแลรักษาง่ายผ้าเบรกทน ใช้งานยาวแต่อาจจะมีเรื่องของการ ต้องมาปรับเซตบ้างแค่นั้นเองไม่สะดวกสบายเหมือนเบรกที่เป็นดิสเบรกแค่นั้นเองซึ่งดรัมเบรกแบบนี้เจอในรถอะไรคันนี้เป็น Toyota Vios ปี 2007 นะครับ Mazda 2 ก็เป็นนะฮะ ตัว City Jazz หลายๆคันก็เป็นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้เรียนรู้และเข้าใจกับระบบเบรกพวกนี้นะครับแล้วก็เวลาเปิดออกมาแล้วเวลาก่อนที่จะทำความสะอาดมันจะมีฝุ่นเบรกจับอยู่ในชุดเบรกเนี่ยเยอะแยะไปหมดนะฮะคุณก็ต้องดูตรงนี้นะครับว่ามีคราบน้ำมันรั่วซึมหรือเปล่า นะครับถ้ามีก็ ลองดูให้ดีว่ามันรั่วออกมาเยอะหรือเปล่านะครับเปลี่ยนกระบอกตัวนี้มีขายนะครับ เปลี่ยนเลยยกกระบอกไม่กี่บาทนะครับเราก็ใช้งานได้เหมือนเดิมเนอะแล้วถอดมาอย่างนี้แล้วก็เช็คลูกปืนล้อก็ได้เนี่ยหมุนอย่างเงี้ยก็รู้แล้วครับ เนี่ย แห้งๆนะเสียงลูกปืนล้อ เนอะเนี่ยเสียงแห้งๆเนี่ย แต่ไม่สะดุดนะคันนี้แต่เสียงแห้งๆ
เออลูกปืนล้อดังนี่หว่า
เนี่ย
ใช่
ลูกปืนล้อก็ไม่ดี อย่างเงี้ยคือแห้งแล้วจระบีแห้งเห็นไหมเนี่ยโดยบังเอิญผมก็มาตรวจนะเนี่ยอย่างเงี้ยแต่ถ้าบางอันน่ะลูกปืนที่มันเสียเวลาหมุนเนี่ย ผมจะจำลองนะปกติอันนี้มันจะหมุน smooth แต่ถ้าลูกปืนเสียมันจะกึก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 เป็นอย่างนี้มันจะขึ้นมาที่มือนะครับ ด้วยความที่มันเป็นเสียงแบบนี้มันจะเป็นเหมือนสะดุดผ่านร่อง groove อ่ะมันไปเร็วๆอ่ะเหมือน ผมสีอันเนี้ยอย่างเงี้ยเหมือนเราเล่นไวโอลินอ่ะตึ้ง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 อย่างเงี้ยเร็วๆไปเรื่อยมันก็จะเป็นเสียงเป็นคลื่นขึ้นไปในรถ
ไม่มีครับ มันต้องไม่มีครับ ถ้ามีมันยิ่งร้อนยิ่งดัง
มันต้องสังเกตว่ามีเสียงเปล่าช่วงหลังแค่นั้นแหละ
ที่ผ้าเบรกเมื่อกี้ไม่เท่ากันก็เพราะอันนี้แหละ
เป็นไปได้ไหมล่ะ
ใช่เพราะเมื่อกี้ผ้า
เพราะกะละมังมันแกว่งฮะ
ใช่
นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อก็ดูไปพร้อมๆกันแล้วกันอันนี้ผมก็ ให้ข้อมูลนะครับนี่ลูกค้า อีกหนึ่งคันก็ไปละอันนี้ เป็นลูกค้าคิวเสริม walk in เข้ามานะถ้าไม่ได้นัดก็อย่างที่ผมพูดไปในไลฟ์แล้วว่ามาได้แต่ขอเป็นงานเสริมเกี่ยวน้ำมันเครื่องเราก็รอนิดนึงนะครับถ้าไม่มีคิวก็ต้องรอแค่นั้นเพราะว่าที่ร้านเรามีช่องซ่อม ได้ประมาณไม่เกิน4คัน แล้วก็ ถ้าทำใหญ่กว่านี้ช่างทำไม่ทันบอกเลยนะไม่มีประโยชน์เอารถมาจอดรอเท่ๆนะครับไม่เอานะฮะก็เอาเป็นว่า ฝากไว้แล้วกันเนอะสำหรับเรื่องของระบบเบรกคลิปนี้ก็น่าจะพอเป็นประโยชน์บ้างนะครับปีนี้คลิปจะไปไวนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในตอนต่อไปนะฮะขอบคุณนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ